ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในนามของคณะรัฐมนตรี ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรข้าราชการ และประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า มีความปลื้มปิติโสมนัสเป็นล้นพ้น ในโอกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ได้เวียนมาบรรจบครบอีกวาระหนึ่งในวันนี้ ตลอดระยะเวลายาวนานใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ และพระปรีชาสามารถ เคียงคู่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเพื่อความผาสุกร่มเย็น ของเหล่าพสกนิกร ด้วยสายพระเนตรที่กว้างไกล และพระราชหฤทัยที่มุ่งมั่น ได้ทรงพระราชดำริโครงการต่างๆจนประสบผลสำเร็จ และต่อยอดขยายผลการดำเนินงานสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ทั้งโครงการศิลปาชีพเพื่อฟื้นฟูและทำรงรักษาไว้ ซึ่งงานหัตถศิลป์แห่งแผ่นดิน โครงการป่ารักน้ำโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ เพื่อสร้างความตระหนักแก่ปวงประชา ในการร่วมพิทักษ์รักษาสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติ ให้คงความอุดมสมบูรณ์คู่แผ่นดินไทย น้ำพระราชหฤทัย อันเปี่ยมด้วยพระเมตตา และพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ล้วนเป็นที่ประจักษ์แจ้ง และก่อให้เกิดความสำนึกซาบซึ้ง อยู่ในใจของปวงข้าพระพุทธเจ้า และผองพระสงฆ์นิกรชาวไทยเสมอมา ในโอกาสอันเป็นสุภมงคลยิ่งนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากล อานุภาพแห่งพระสยามเทวาธิราช และพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ โปรดอภิบาลประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัย พระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ทรงพระเกษมสำราญ พระเกียรติคุณขจรกระจายแผ่ไพศาล สถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้า ของปวงข้าพระพุทธเจ้า และผองพระสงฆ์นิกรชาวไทย ตราบกาลนิรันดร์เทอญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ